คุณอาจยังไม่รู้ว่าหญิงสูงศักดิ์หน้าหวานหวานงามอย่างมีคุณค่าแบบน้องอูอีเนี่ย ถ้าเรื่องด่าน้องเขาไม่แพ้ใคร นอกจากจะด่าเก่ง
อีดอก
ด่าแรง
ไอ้ลูกอกตัญญู
ด่าไว
คนแม่งไอ้
แถมสารพัดคำด่าของน้องอูอี้ไม่ใช่คำพื้นๆนะครับ และเหยื่อรายสำคัญของอูอี้ก็นี่เลยครับ นายหัวเพิ่มของเรานี่เอง เราลองมาดูตัวอย่างคำด่าสุด create ที่อูอี้ใช้ด่านายหัวเพิ่มกันดีกว่า ว่ามีต้นกำเนิดมาจากอะไรทำไมถึงได้สะเทือนจิตสะเทือนใจนายหัวขนาดนั้น มาเริ่มกันที่คำแรกกันเลยครับ
อีไอ้ขี้ตะปาด
เขียดตะปาดเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ลักษณะทั่วไปคล้ายกบ แต่ตัวเล็กกว่า ชอบกินแมลงและไส้เดือนเป็นอาหาร ซึ่งบางทีหน้าตาสุดหล่อเหลาของนายหัวเพิ่มอาจไปละม้ายคล้ายคลึงกับสัตว์ชนิดนี้ แต่เขียดตะปาดก็ไม่ได้เป็นสัตว์ที่คนทั่วไปจะรู้จักกันมากนัก ก็ต้องยกเครดิตให้อูอีไปละครับ ที่สรรหาคำด่ามาได้โดนใจจริง ๆ มาดูคำที่สองกันครับ
ไอ้เส้นเลือดขอด
เส้นเลือดขอดเป็นอาการของคนที่ต้องยืนหรือนั่งนานๆทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดี เลยทำให้เกิดเส้นเลือดขอด ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่าเกี่ยวข้องกับ <laughs> นายหัวอย่างไร แต่ที่แน่ๆ เมื่อเอาไอ้เส้นเลือดขอด รวมกับไอ้เขียดตะปาด ให้เป็นคำด่าชุดเดียวกันแล้ว ระดับการทำร้ายจิตใจจะรุนแรงทีเดียวนะครับ แล้วเป็นคน sensitive อย่างนายหัวเพิ่ม เขาจะว่ายังไงไปดูกันเลยครับ
ไอ้เส้นเลือดขอดไอ้ขี้ตะปาดไอ้ชาตินรกไอ้หมกขำหมาไอ้เหี้ยหมา
และสุดท้ายคำที่ 3
โดนตบมันก็ต้องโดนจูบ ตบจูบตบจูบเหมือนหนังพี่เปียกพิศาล
ฮะนางพี่เปียกมึงคิดว่ากูเกิดหรือยังไอ้ไส้อ่อนหมา
ไส้อ่อนคืออวัยวะชนิดหนึ่งที่คนนิยมนำมาทอดกระเทียมหรือนำมาย่าง แต่ไส้อ่อนที่ว่าหมายถึงไส้อ่อนหมูนะครับ ถ้าเป็นไส้อ่อนหมาเนี่ย บางทีขณะที่อู้อี้กำลังด่าอยู่ ดันเกิดอยากกินไส้อ่อนย่างพอดี เลยด่าออกมาเป็นคำนี้ แต่จะด่าว่าไอ้ไส้อ่อนหมู อาจจะ create ไม่พอ น้องอู้อี้เลยเปลี่ยนเป็นไส้อ่อนหมาตั้งงั้นน่ะ เจอคำด่าสุด create ขนาดนี้นายหัวเพิ่มคงอยู่เฉยไม่ได้แล้วล่ะครับ
ไอ้ไส้อ่อนหมา
นั่นจัดไป ยังมีอีกสารพัดคำด่าสุด create ให้คุณได้ค้นหาในภาพยนตร์รักหฤโหด โคตรหฤฮาทาสรักอสูร 10 กรกฎาคมฮาปากแตก ทุกโรงภาพยนตร์